เอามาเอาไปมา เร็ว เอาไปมา เร็ว มาไม่งั้นจะมีหัวแบบนี้ มาเร็ว เร็ว
ลูกพี่เขาอะ
ขอให้มาดูแลแม่เขา
นี่ทองไปขายวันนี้หรือเมื่อวานนะครับ
เมื่อวาน
ปกติทำงานกะเช้า
กะเช้าทั้งคู่ครับ
แล้วเขาออกมาตอนไหนตอนไหน
ไม่ทราบ ผมก็ไม่ทราบเจออีกทีหนึ่งก็ตอนเย็น
ก็คือเหมือนปกติทั่วไปไม่ได้เจอกันก็ไม่ได้มีพิรุธมีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเมื่อวานก็ ผมก็ขับกลับขับรถกลับด้วยกัน
อ๋องั้นแสดงว่าเขาก่อเหตุแล้วก็ย้อนกลับไปโรงงาน
อันนี้ผมไม่รู้
ใช่ไหมแต่ว่าคือกลับมาบ้านพร้อมกันจากโรงงาน
ใช่ครับเพราะผมขับรถกลับมา
เลิกงานกี่โมง
เลิกงานทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งแต่เขาก็ไม่ได้แบบมีพิรุธมีอะไรก็คือปกติ
ไม่ครับ
แล้วเรามารู้ว่าเขา ไปก่อเหตุตอนไหน
ก็เพิ่งรู้วันนี้พร้อมพี่
อ่า
พอฝ่ายบุคคลเขาเรียกไงผมก็ ไม่รู้ เพิ่งรู้พร้อมกัน
แล้วได้คุยได้อะไรกับเขาไหม
ก็คุยไปนิดหน่อยเอง
เขาบอกไหมว่าเพราะอะไร
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับคุยแป๊บเดียวพี่เขาก็พามา
ถ้าปกติประธานโทษมีหนี้เขามีหนี้สินมีอะไรแบบ
มีครับ
เกี่ยวกับหนี้นอกระบบเนี่ย
กับที่ในโรงงานที่เขายืมมา
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ เราในฐานะสามีก็เคย เคยช่วยเขาไปหลายครั้งเหมือนกัน สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
ผมพอแล้วครับไม่อยากพูดแล้ว
ผมกลับพูดถึงเคสเนี่ยครับเราไปได้ตัวที่ไหนยังไงครับ
สำหรับคดีนี้นะครับหลังเกิดเหตุเนี่ย ทางพลตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้สั่งกำชับนะครับให้เร่งดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็วเนื่องจากว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุในย่านชุมชนนะครับเป็นการกระทำที่อุกอาจนะครับท่านพลตำรวจตรีพันลบอแหลมล่านะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้สั่งการนะครับให้ทาง สืบสวนจังหวัดนะครับโดยกองกำกับการสืบสวนนะครับให้ส่งกำลังมาส่วนที่กำลังกับทางชุดสืบสวนท้องที่นะครับดำเนินการสืบสวนมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุเมื่อวานนะครับจนกระทั่งทราบเบาะแสของคนร้ายนะครับ สืบสวนจนทราบว่าคนร้ายเป็นใครนะครับ จึงได้ไปดำเนินการจับกุมได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งคนร้ายเนี่ยก็ยัง ไม่ทันที่จะนำของกลางเนี่ยไปจำหน่ายได้ทั้งหมดนะครับคงเหลือของกลางตรวจยึดกลับคืนมาเนี่ยได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับคนร้ายนำไปขายเพียงแค่ห้าเส้นเท่านั้นครับ
ชนวนเหตุหรือสาเหตุที่เขาต้องลงมือทำเพราะอะไรครับ
ทางผู้ก่อเหตุแจ้งว่ามีหนี้สินหลายอย่างนะครับส่วนมากจะเป็นหนี้สินภายในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ่อนบ้านนะครับผ่อนรถไหนจะต้องส่งลูกเรียนหลายอย่างนะครับก็เลย คิด สั้นขึ้นมานะครับก็เลยมาก่อเหตุครับ
กรณีอาวุธคล้ายกับอาวุธปืนที่เขาใช้ตรงนี้มีไหมครับ
ผู้ต้องหานะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยรับว่าไอ้ที่เห็นเป็นสีน้ำเงินนะก็คือเป็นชุดกันฝนนะครับเป็นชุดกันฝนที่มันติดอยู่ในรถที่เขาขับขี่มานะครับก็เลยเอามาพันที่มือ นะครับให้ดูให้เป็นแท่งนะครับแล้วก็ให้ดูเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีอาวุธแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือชุดกันฝนครับ
คือหลังก่อเหตุเสร็จก็กลับไปใช้ชีวิตปกติที่บ้านพัก
หลังใช่ครับหลังก่อเหตุก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยกลับไปที่บ้านครับแล้วเราก็ได้ไปจับกุมได้ที่บ้าน
เบื้องต้นแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
ชิงทรัพย์ครับโดยใช้ยานพาหนะครับ